สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กงสวยฟ้าฉายนะคะ Happy New Chinese New Year นะคะทุกๆคน เป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครที่เป็นพี่น้องชาวไทยเชื้อเชื้อสายเชื้อสาย เชื้อสายจีนกันบ้างหรือเปล่าคะ มีการอ่า celebrate กันยังไงบ้าง ที่เชียงใหม่นี่อ่าแพทออกไปเดินเที่ยวเนาะ แล้วก็เห็นผู้คนแบบว่าโหแต่งตัวกันเต็มที่ แล้วพอดีว่าวันนี้ได้ไปไหว้พระพระแม่เจ้าแม่กวนอิมด้วย ซึ่งแพทก็เคารพรักเป็นเป็นอย่างยิ่งเหมือนกัน ก็ก็เลยก็เลยถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษพิเศษที่โชคดีนิดหนึ่ง วันนี้พลังงานของแพทอะตัวแพทเองค่อนข้างหนักเนาะ วันนี้ไปเจออะไรมาหลายๆอย่าง ก็บางวันเราก็ดีเนาะ บางวันเราก็อาจจะมีเจออะไรที่ที่ค่อนข้างหนักกับชีวิตเรานิดนึงอะไรการงานของแพทก็ค่อนข้างหนักนิดนึง ก็เลยแบบพยายามจะล้างความพลังงานลบๆออกจากร่างกายนะคะ ก็ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ มาดูกันเยอะๆนะ เพราะว่านี่คือสิ่งเดียวที่ทำให้แพทรู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งเดียวนะ ก็มีครอบครัวแพทด้วย แต่ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้แพทมีความสุข เวลาได้มาคุยกับเพื่อนๆทุกคน ได้มาเห็นเพื่อนๆบอกว่า อุ๊ยพลังงานตรง หรือว่าบอกว่าโอเค เขาจะแบบ move on หรือว่าเขาจะอ่าหารักใหม่ หรือว่าดีใจที่แฟนเก่าจะกลับมาอะไรเงี้ย แบบแพทก็แพทก็ดีใจมากๆเลย เป็นเป็นเป็นอะไรที่ทำให้แพทเป็นเหมือนกับกำลังใจในทุกๆวัน <laughs> ก็ดีใจที่ได้มาทำตรงนี้นะคะ มาช่วยเหลือเพื่อนๆด้วยเนาะ วันนี้ topic เราค่อนข้างจะแซบนิดนึง ก็แซบหรือเปล่าก็ไม่รู้อะนะ แบบว่าเป็นความรักต่างวัยแน่นอน สำหรับคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้เนี่ย เป็นเรื่องความรักต่างวัย อาจจะมากกว่าเรา อาจจะน้อยกว่าเรา บางคนเนี่ยนะคะ ความรักต่างวัยนี่ไม่ได้หมายถึงอายุอย่างเดียวนะ บางทีแบบอายุสมอง <laughs> บางทีเขาติงตองนะคุณ <laughs> จริงหรือเปล่า จะบอกมาด้วยนะคะ บางทีอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า อืม อะไรอ่ะ วันภาษาไทยไม่รู้เลยอ่ะ amateur ค่ะ ใครใครใครรู้ช่วยช่วยบอกหน่อย คือบางคนก็ยังไม่ไม่โตเต็มวัยยังไงไม่รู้อ่ะ เหมือนกับอายุเจ็ดสิบแล้วก็แบบก็ยังทำตัวตองๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ก็มีอันนั้นก็คือต่างวัยเหมือนกันอะแต่พัดมีรู้ความรู้สึกว่าพัดดูความรักต่างวัยเนี่ยเยอะมากเลยอ่ะ เออ ก็เลยอยากจะอยากจะเอามาเอา topic นี้ขึ้นมาอ่านมาดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อย่าลืมนะ อีกไม่กี่วันแล้วใช่ไหม ที่วันที่สามสิบนี้นะคะ เราจะมีการจุดเทียนมหามงคลนะคะ ติดต่ออาจารย์จิเข้ามาได้เลย ข้อมูลข้อความมาข้างล่างก็ได้นะคะ หรือถ้าใครรู้ ไลน์ ไอ ดี อะไรเงี้ย ทิกเกอร์ หนึ่งศูนย์สองหก เอ้ย แพทไม่แน่ใจ เพราะว่าไม่ ไม่ได้มีโพยตรงนี้ แต่ว่าลองติดต่ออาจารย์จิเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยชอบหินมงคลวันนี้แพทไปเดินในบาซ่ามาก็ได้ ได้เหมือนกับเป็นหินโรสควอตซ์มามานวดหน้า อุ้ยตายอยากได้มานานแล้วก็เลยวันนี้ก็มาสอยมาหนึ่งนะจ๊ะ ก็ถ้าใครชอบพวกคริสตัลพลังงานของหินเนี่ยเห็นไหมคะว่าแพทจะใส่เยอะแยะเลย จะมีอันนี้เป็น amethyst อันนี้ก็จะมีอัมพันนิดนึง อาหารนี้เพชร <laughs> ก็ ก็เป็นคนที่ชอบใส่อะไรพวกนี้มันจะช่วยเราล้างพลังงานลบเนอะ อย่างเงี้ยแพทก็จะใส่ตลอดพวกนี้ โอเคค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ ไปต่อกันเลยกับ topic ที่บอกว่า รักต่างวัยจะเป็นยังไงต่อไป มาดูกัน ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงคะตอนนี้ มาดูกันนะคะ ว่าตรงกับคุณหรือเปล่า อุ๊ย คุณเทเขาแล้วค่ะ <laughs> เปิดมาใบแรกก็เทกันเลยเหรอคะ เนี่ย มีไพ่พลังงานว่าคุณเทเขาไปแล้วเรียบร้อย หรือคิดจะเทก็ได้นะ เออ แล้วก็ทำ โอ้ตายแล้วมันไม่ใช่แค่คิดแล้วสิ บางคนทำสำเร็จแล้วอะค่ะ คือ คืออาจจะยังทำไม่สำเร็จนะ แต่ว่าอยู่ใน process อยู่ในการกระบวนการของการเทกันอะไรอย่างเงี้ย คือแบบไม่เอาแล้วแน่นอน คือตัดแล้ว ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะคะ สลับข้างกันได้เลยนะ มันมีความวนเวียน อุ่นอวน อบอวนของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จะเอาไงดี เอาไงดี เหมือนกับไปไม่ได้ ไอ้กลับไป คือกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วกัน คำนี้แล้วกันเนาะ จะได้เห็นภาพชัดๆ คุณไป บางทีคุณ คุณ คุณไปเป็นความสุขให้ตัวเองแล้วอ่ะ คุณเป็นเดอะซันแล้วอ่ะ คุณมีอย่างอื่นที่ต้องโฟกัส คุณมีพลังงานดีๆในตัว คุณมีพลังงานที่จะต้องไปทำอะไรดีๆแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องมาสนใจกับอีคนคนนี้คนของคุณแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คือคุณก็นั่งคิดออกไปนอกหน้าต่างว่า เออเนี่ยแบบ อยาก อยากที่จะไปท่องโลก อยากจะไปทำอย่างอื่น แล้วอยากจะบางคนอยากไปท่องเที่ยวนะคะ กำลังคิดจะไปเที่ยวที่ที่ใกล้แหล่งน้ำอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ อืม เฮ้ย อย่าบอกนะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ บางทีก็ต้องมีขยายกันนะคะ บางคนแต่งงานกันแล้วนะคะ บางคนมีโอกาสมีเป็นไปได้ที่จะแต่งงานกันแล้ว หรือว่าเป็นประเภทบอกว่าเคยทำสัญญิงสัญญาอะไรให้กันอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้เลยสูงเลย แล้วก็ผู้ชายคนนี้บางคนแบบมีผมขาวๆด้วยนะ แบบงอกๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย แพ้ผมก็ได้นะคะ คุณเบื่อคนนี้มาก คุณอยากจะเททิ้งคุณ เพราะเขาทำให้คุณนอนไม่หลับอ่ะ เขาทำให้คุณกลุ้มอกกลุ้มใจ เขาเป็นสิ่งเดียวในชีวิตของคุณเลยนะ ที่ทำให้คุณกลุ้มอกกลุ้มใจ ที่มันยังไม่ ไม่ ไม่โฟลว์ ไม่ ไม่ ไม่เคลียร์ว่าจะเอายังไงกับ กับเหตุการณ์สถานการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ย เออ อย่างอื่นคุณแบบคือทำได้หมดแล้วอะ อืม เขาเป็นคนหยิ่งค่ะ คนของคุณเป็นคนหยิ่ง ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เป็นคนหยิ่ง ยะโสโอหัง คือแบบ อาจจะไม่อยากทักคุณก่อน แต่มากดใจรัวๆ อะไรอย่างเงี้ย มากดใจตลอดทุกสตอรี่ หรือว่าทุกโพสต์ แต่ไม่ทักนะ ให้รอให้คุณทักเขาก่อน เออ เป็นประมาณ ประมาณแบบ ดื้อๆ แบบหยิ่งๆ อีโก้จัดๆ เก๊กๆ บางคนเก๊กอะแบบ อืม แบบแมน อะไรอย่างเงี้ย เออ หรือบางคนแบบ ฉันสวย อะไรอย่างเงี้ย คือคนของคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ คือแบบเก๊กอะ บางคนก็พูดจาไม่ค่อยดีด้วย แบบปากร้าย บางคนก็เป็นคนที่แบบ พูดอะไรก็แบบห้วนๆ อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ดื้อๆ มีพลังงานของคนเป็นเด็กกว่า ผู้ชายเป็นเด็กกว่า หรือใครสักคนเนี่ยเป็นเด็กกว่า แล้วก็แบบ ดื้อๆอะ หน้าดื้อมากเลยอะ คนของคุณ โอ้โห ทั้งมาทั้ง Emperor มาทั้ง Page of Swords แต่บางคนนะ บทจะอบอุ่นก็คืออบอุ่นเลยนะ บางคนก็แบบ อารมณ์ว่าจะอบอุ่นก็น่ารักขึ้นมาอย่างนั้นนะ อ้าว สายเปย์ขึ้นมา บางคนมีแบบอารมณ์สายเปย์ด้วยนะคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงอ่ะ เขาเซ็งอยู่อะค่ะ ที่คุณเทเขา ที่คุณไม่ติดต่อเขา ที่คุณไม่ข้อความหาเขาแล้ว อ้าว อะไรเนี่ย ไหนว่าคุณตามจี้ตามติดตามแบบข้อความหาตลอด ทำไมตอนนี้หายไปแล้วอะ เออ อ้าว หายไปไหน เขาแบบกำลังเอ๋ออยู่อะค่ะ แบบช็อก ช็อก system เลย แล้วเขาก็เซ็งมาก เขาก็คิดว่า คุณไปทำอะไร ตอนนี้ใน ในสมองของเขาอะ คุณไปอยู่ไหน คุณทำอะไร เอ๊ะ คุณทำอะไรกับใครอะ คุณไปไหนกับใครอะ ทำไมคุณไม่มาข้อความหาเขาแล้วอะ ทำไมคุณไม่กดใจ ไม่มาส่องสตอรี่เขาแล้วอะ คือเขากำลังอารมณ์เอ๋ออะค่ะ เฮ้ย จะพูดยังไงตายละ เขาสงสัยนะว่าคุณไปมีคนอื่นหรือเปล่า ไปมีช้อยอื่นในชีวิตหรือเปล่า อุ๊ยตายคนนี้เป็นอะไรเนี่ย เก๊กหยิ่งไม่ติดต่อมาแล้วก็จะให้เราไปติดต่อคุณหรอ อะไรอ่ะ อืม แปลกคนนี้ เออ เขาอยากให้คุณติดต่อเขาค่ะ ย้ำเลยว่าเขาอยากให้คุณติดต่อเขารัวๆๆๆชอบแบบให้มาแบบข้อความหาชอบมาตอแยกินหมูกระทะไหมตัวเองวันนี้หิวอะไรเงี้ย เออ เขาชอบคนแบบนี้มาเข้ามายุ่งเย้งยุ่งเย้งกับชีวิตเขาอะ ว้าย คุณเจอคนแบบไหนเนี่ย เนี่ยมันทำให้คุณเองอ่ะก็รอ เขาเองก็รอ เคย เคยเจอไหม แบบไปเจาะ ไปรอด้วยกันทั้งคู่อ่ะ แต่อยู่คนละที่ อารมณ์ว่าคุณ คุณก็รอเขา เขาก็รอคุณ อ้าว อะไร งง มันเลยทำให้อีหยังวะไงคะ อะไรกันแน่ อืม บางคนมีการตัดสินใจ บางคนมี มา มีอารมณ์หย่าจริงๆจังๆเลยนะ คือแบบหย่าขาด หย่าแบบ จดทะเบียนหย่า แล้วก็หรือมีการฟ้องร้อง มีการเอาพูดถึงแบบอยากได้ จะเอาแบ่งสมบัติอะไรอย่างนี้กันเลย บางคู่เป็นอย่างนี้นะคะ ได้ เขาเป็น ไม่ว่าเขาจะโตกว่าคุณหรือแก่เด็กกว่าคุณหรืออะไรกว่าคุณอะไรเนี่ย แต่พลังงานเขาเป็นความเด็กๆ เขาเป็นคนที่แบบ ยังไม่โตเต็มวัยอ่ะ เข้าใจไหม แบบอารมณ์ เออ ยัง ยัง ยังแบบดื้อๆดึงๆ ยังเป็นคนที่ติดติด บางคนก็ติดเลย บางคนเป็นแบบว่าสายแบบ สายติด สายฮา สายแบบ เออ ฉันจะอยู่ของฉันอย่างเงี้ย แต่อยากก็ยังอยากมีเธอเข้ามาคุยต่อแยฉันนะ อารมณ์อย่างเงี้ย เคยเจอไหม แล้วเขาก็จะกลับมา โอ๊ย ตายแล้ว ทำไมพลังงานวันนี้คือแบบ ประหลาดอะ แล้วแต่เขาก็จะกลับมาอยู่นะ เขาก็ยังมีความรู้สึกให้คุณอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเขาจะตัดคุณนะ ทั้งที่ทำมาติงตองติงตองมาทั้งหมดเนี่ย เขาก็ยังไม่ได้อยากจะตัดคุณนะ เขายังคิดว่าเออมันเป็นไปได้อยู่นะ เอาคนนี้โอ้โห <laughs> เข้าข้างตัวเองเก่งดีค่ะ <laughs> ชอบ <laughs> ดูยากดี โอเค เอ่อ บางคนเป็นคนเก่าของกันและกัน บางคนเป็นคนที่เป็นอดีตชาติของกันและกัน เป็นคนที่ เป็นการกลับมาของกันและกันนะคะ อืม Six of Swords อันเนี้ยมันเหมือนกับเขากำลังเดินทาง บางคนกำลังเดินทางกลับเข้ามา บางคนกำลังจะมาหาคุณ ไม่ระวังนะ เขาจะมาเปิดประตู กดกิ่งเรียกหน้าบ้าน <laughs> เป็นไปได้นะคะ แล้วคุณจะตกใจเลย อ้าว มายังไงเนี่ย ทีแรกนะ คุณหยิ่งหยิ่งอยู่ดีๆนะ นี่มันจะอารมณ์นี้เลยนะ คุณหยิ่งหยิ่งอยู่ดีๆ อ้าว ฉันจะตัด ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันไม่เอาแล้ว ความรักแบบนี้ฉันไม่ชอบ อย่างงู้นอย่างนี้ ฉันจะไปหาตัวเองอะไรนู่นนี่นั่น พอเขาข้อความเข้ามาเท่านั้นละค่ะ กระโดดดีใจเลย อย่าให้เห็นนะ คนนั้นคือใคร อย่าให้เห็นนะ คนที่บ่นว่าไม่เอาแล้ว จะตัดแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอถึงเวลาก็แบบ เออ อยู่ดีๆ พอเขาแค่ขอข้อความมาหรือว่ามาส่องสตอรี่เท่านั้นแหละ อ้าว ดีใจชนะหล่อน ดีใจชนะ ใช่สิคะ มันมีความหวังแน่นอนค่ะในความรักนี้ The Star ขึ้นมาเป็นความหวังให้กับความรักนี้ เป็นความสัมพันธ์นี้ เป็นไปได้เลยนะคะ มันมี passion ให้กับกันอยู่อ่ะ เขาก็ยังคิดว่า เออ คุณเป็นความอบอุ่น คุณเป็นความน่ารัก คุณเป็น คุณเป็นหลายๆอย่างที่ดูดีที่แบบ อืม อืม ยัง อ้อ ใช่ค่ะ สิบถ้วย บางคนเคยเป็นครอบครัวกันแล้ว ก็อยากกลับมาเป็นครอบครัวกันอีก บางคนอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งมีเคยมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ ใช่ มันอยากกลับมา โอ๊ย เขากำลังเดินทางกลับเข้ามาหาคุณจริงๆด้วย แน่นอนค่ะ บางคนเนี่ยกำลังเดินทางข้ามจังหวัดมาหาคุณเลยเป็นได้นะคะ มีการเดินทาง มีการเดินทางในชีวิตเขาก็ได้ หรือมีการเดินทางในชีวิตคุณก็ได้ กำลังจะไปทัวร์หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นได้ อืม แต่เขาเก๊ก เขาหยิ่ง เขาเย่อหยิ่งอ่ะ เขาจะไม่มา ถึงเขาจะมาหน้าบ้านคุณอ่ะ เขาก็ยังแบบ เออ พอดีผมผ่านมาทางนี้ครับ เออ คือแบบ เอาเรื่องบ้าๆบอๆแบบไม่ใช่แบบ เอาเรื่องมาอ้างอะไรอย่างเงี้ย แบบ เออ พอดีจะต้องให้ทำงาน เธอช่วยแบบ ไอ้บางคนอยู่ในที่ทำงานเดียวกันด้วยนะ แล้วแบบ เออ เธอช่วยดูแลเรื่องนี้หน่อยได้ไหม พอดีเจ้านายจะเอา อะไรอย่างเงี้ย คือแต่ต้องจะชอบเดินมาโฉบโฉบแถวคุณอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย อืม ความรักนี่มีความแอบซ่อน คือแบบบางคนนี่แอบซ่อนแบบ แอบซ่อนความรู้สึก อืม บางคนนี่เก่งในการเก็บความรู้สึกมากเลยนะ ท่านมีความรู้สึกว่าในไพ่ใบเนี้ย ในกองเนี้ย เป็นมีบางคนแบบ เก็บความรู้สึกอะ อืม เขาเป็นคนเก่งนะ คนของคุณน่ะ เขาเป็นคนฉลาด เขาเป็นคนหัวไว เขาเป็นคนที่มีความมากความสามารถนะ ทำอะไรได้หลายๆอย่าง คุณตัดแน่นอนอ่ะ คุณแบบ อืม หยิ่งเลยนะ แบบไม่เอาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คุณตัดคนนี้มากเลยอ่ะ ถึงแม้ว่าเธอจะเอาอะไรมาล่อฉัน ฉันก็ไม่เอาอ่ะ อ้าว คุณ ไหนบอกว่าจะไม่เอาไง พอเขาทักมาก็นี่ไง เลเวอร์ คือแบบกลับมาดีกันเถอะนะ ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะไม่ได้บอกกูได้ พาไปเลี้ยงไอติมสเวนเซ่นหน่อยสิ อะไรอย่างเงี้ย อะไรอ่ะคุณ อืม คุณก็เป็นอย่างนี้แหละ เขาถึงวนไปวนมาเป็นลูปอยู่อย่างเงี้ย พอเขาน่ารักมา อือหือ นุ่มนิ่มชนะ บอกไปงั้นนะว่า อุ๊ย ฉันล็อกใจตัวเอง ฉันไม่อยากเอาแล้ว นู่นนี่ พอเขาอบอุ่นมาเท่านั้น เป็นเจ้าชายมีฉายแสงออร่ามาเท่านั้น นะคะ พังเลย ไปหาเขาเลย กลับไปหาเขาเลยทันที ใช่ค่ะ อันนี้ Six of Pentacles บางคนอาจจะทำงานด้วยกันจริงๆนะเนี่ย ทำงานใกล้กัน ทำงานด้วยกัน ทำงานบริษัทเดียวกัน คนละสาขาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อืม มันมีเรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นอะระหว่างความสัมพันธ์ของคุณและเขา ด้วยกันทั้งคู่ แพทหวังว่าไพ่นี้แพทจะปิดจบเลย แพทหวังว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็กลับมาคุยกันได้ใหม่ กลับมาพูดจากันได้ใหม่นะคะ ก็แต่ถ้าใครเขาไม่ดี ถ้าเกิดทำร้ายร่างกายคุณ แพทแนะนำเลยนะคะ ถ้าเคสอย่างนั้นอย่าเก็บไว้เลยนะคะ เพราะคนพวกนี้จะไม่มีวันเปลี่ยนนะคะ ถ้าเป็นเคสทำร้ายร่างกายกันเดินออกมาเลยทันทีค่ะ แล้ว move on ให้เร็วที่สุด เพราะเราจะมีคนใหม่ๆ มารอคุณอย่างแน่นอน โลกนี้มีคนเยอะแยะมากมายจริงๆ มีหลายร้อยหลายล้านคนเลย ที่คุณยังไม่รู้จักแล้วเขาก็อยากรู้จักคุณด้วยซ้ำนะคะ แพทขอให้กำลังใจทุกๆคน ส่งกำลังใจให้แพทด้วยนะ พรุ่งนี้ก็เหนื่อยอีกวันหนึ่ง แต่พรุ่งนี้ได้กลับไปอยู่กรุงเทพแล้วนะคะ เย้ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา อ่า เดี๋ยวแพทจะอัดคลิปวันพรุ่งนี้ให้นะคะ หวังว่าเสียงจะชัดเจนขึ้นนะคะ Alright โอเคค่ะ Have a good night นะคะทุกคน บ๊ายบาย.